โอ้ ทางขึ้นเป็นช่วงนี้เหรอ
โอ้ยตายแล้ว ล้มลงมา โอ้ยรถคนไหนมาตายแน่เลย
ใครเป็นอะไรไหมนี่
เสียงดังสนั่นหวั่นไหว
บอกว่าต้นนี้อีกอ่ะอันตรายอ่ะ ใหญ่
รถติด
เสียงดังเหมือนหม้อแปลงระเบิดนะครับ สักครู่ โอ้โห โอ้ย ล้มลงมา ไม่รู้ว่าทับรถใครหรือเปล่า